วันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อคืนสายการบินรุกแอร์ พาคณะของกระผมอาตมภาพแวะไปสนามบินบักโดกลาประเทศอินเดียก่อน เพื่อรับส่งผู้โดยสารที่นั่น ทำการเติมน้ำมันแล้วถึงได้บินกลับมาสนามบินนานาชาติสุวรรณภูมิ จากที่คำนวณเอาไว้ว่าน่าจะถึงประเทศไทยตอนประมาณสองทุ่ม จึงกลายเป็นว่ามาถึงประเทศไทยประมาณสามทุ่มครึ่ง แล้วก็ต้องเดินเป็นระยะทางที่ไกลมากๆ มาประทับหนังสือเดินทางเพื่อกลับเข้าประเทศ แล้วตรงไปรอรับกระเป๋าที่สายพานแปด ทำเอาเดินกันจนขาลากไปเลย แต่ก็เป็นการดีว่าหลังจากที่ขึ้นลงเขารังเสือมาแล้ว แข้งขาระบม จนกระทั่งผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์พระครูวิโรจน์กาญจนเขต ต้องขอเอาแผ่นแปะบรรเทาอาการปวดจากญาติโยมมาแปะเสียรอบตัว ทำให้การเดินที่นี่ของพวกเรากลายเป็นการฟื้นกล้ามเนื้อของตนเองเสียใหม่ แล้วการเดินเร็วๆโดยที่ไม่ต้องระวังว่าจะขาดออกซิเจนหรือไม่ ก็ทำให้กระผมอาตมภาพเดินอย่างมีความสุขมาก เหตุที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าในสถานที่สูงตั้งแต่ สามพัน เมตรขึ้นไป ออกซิเจนค่อนข้างจะเจือจาง เมื่อร่างกายรับเข้าไปไม่พอก็จะเกิดการสะสมคาร์บอนไดออกไซด์ในกล้ามเนื้อของเรา ทำให้เมื่อยล้าได้ง่าย ส่วนที่เห็นชัดเจนที่สุดก็คือตอนที่กระผมอาตมภาพไปประเทศทิเบต และอีกครั้งหนึ่งก็คือไปเสฉวนตะวันตกที่อุทยานญาติง การเดินขึ้นที่สูง ในระดับความสูงจากน้ำทะเล สี่พัน กว่าเมตรนั้น เดินแค่สองก้าวสามก้าวก็ต้องอ้าปากหอบหายใจแล้ว แข้งขาอ่อนล้าไปหมดเพราะว่ากล้ามเนื้อขาดออกซิเจนไปหล่อเลี้ยงนั่นเอง ได้มีการวัดออกซิเจนกันเป็นระยะระยะ ถ้าหากว่าใครออกซิเจนต่ำกว่า แปดสิบ หัวหน้าไกด์ในช่วงนั้นก็จะไม่ยอมให้พวกเราเดินทางต่อ หากแต่ว่าให้พักรอคณะหรือว่าเดินกลับไปข้างล่างเลยเป็นต้น กระผมอาตมภาพกลับมาถึงที่พัก ด้วยรถที่พระครูสมุต้นไม้ พระครูสมุกลพัฒน์กันตวันโนผู้ช่วยเจ้าวาดวัดอุทยาน และคุณปิง นายณัฐภาควงศ์วรวิทย์อุตส่าห์ตามไปรับที่สนามบินสุวรรณภูมิ มาถึงวัดอุทยานห้าทุ่มเศษ ทำงานอะไรนิดหน่อยเพื่อป้องกันไม่ให้ตื่นขึ้นมาแล้วลืม จากนั้นก็นอนยาวสลบสลายไปจนกระทั่งเกือบตีสาม ถึงได้ตื่นขึ้นมาตรวจแก้บันทึกเสียงธรรมจากวัดท่าขนุน แล้วเก็บข้าวของต่างๆขึ้นรถ จนถึงตีห้าน้องเล็ก นางสาวจิราพรซื่อตรงต่อการ พลขับประจำวัดท่าขนุน และลูกปุ๊ก นางสาวสุมาลีตรีละเลิศพานิชก็มาถึง พวกเราขนข้าวของขึ้นรถแล้ว ได้วิ่งมาขึ้นทางด่วนพิเศษสาย เอ็ม แปดสิบเอ็ด ตรงไปยังจังหวัดกาญจนบุรี เนื่องเพราะว่าต่อให้เหนื่อยยากลำบากขนาดไหนก็ตาม แต่ว่าวันนี้มีพิธีเปิดการอบรมก่อนสอบนักธรรมชั้นโทชั้นเอกสนามหลวง ที่วัดชัยชุมพลชนะสงครามพระอารามหลวง เมื่อไปถึงวัดราชประชุมชนารามหรือว่าวัดท่ามะขาม กระผมก็ช่วยทุกคนขนข้าวของลงจากรถจนหมด เพราะว่าวันนี้ต้องนำรถของวัดท่าขนุน ไปเข้าศูนย์เพื่อเช็คระยะ ห้า แสนสองหมื่น กิโลเมตร ครั้นอุ่นอาหารที่เหลือจากเครื่องบินซึ่งเขามอบให้ตอนกลางคืนมาฉันเป็นอาหารเช้าแล้ว ทางด้านน้องเล็กก็พาลูกปุ๊กของกระผมอาตมภาพหรือว่าพี่ปุ๊กของน้องเล็ก ไปทำการซักผ้าที่ร้านซักผ้าใกล้วัด ส่วนตัวเองก็วิ่งต่อไปเพื่อนำรถวัดไปเข้าศูนย์ กระผมอาตมภาพไปหาพระครูบ่าว พระครูกาญจนปริยัติคุณเจ้าอาวาสวัดท่ามะขาม เพื่อจะขออนุญาตให้คนขับรถวัดท่ามะขาม ไปส่งกระผมอาตมภาพที่วัดใต้ด้วย แต่ปรากฏว่าเจอพระผู้เข้าสอบนักธรรมชั้นโทชั้นเอกสนามหลวงของวัดท่าขนุน มาอยู่ที่นี่กันเป็นสิบรูป ทุกครั้งที่มีการสอบท่านพระครูบ่าวก็จะยินดีรับน้องๆจากวัดท่าขนุนมาพักมาอยู่มากินที่นี่ เมื่อเป็นเช่นนั้นกระผมอาตมภาพจึงไม่ต้องเสียเวลาไปขออนุญาตท่าน พอประมาณแปดโมงเช้าทุกคนพร้อมแล้ว ทิดหนุ่ย นายสถาพรอินสกุลอดีตนักบินวัดท่าขนุน ก็ขับรถพาพวกกระผมอาตมภาพไปยังวัดใต้ แต่ด้วยเหตุที่ว่าเมื่อวานและวันนี้ตลอดจนกระทั่งวันต่อๆไป ทางวัดใต้หรือวัดชัยชุมพลชนะสงครามพระอารามหลวงนั้น มีงานใหญ่ต่อเนื่องกันถึงสี่งาน ก็คืองานรับกฐินพระราชทาน งานถวายน้ำสงพระศพหน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง งานทอดกฐินตกค้างทุกวัดของจังหวัดกาญจนบุรี และงานอบรมก่อนสอบนักธรรมชั้นโทชั้นเอกในวันนี้ จากที่เคยอบรมภายในศาลาการประเรียนวัดชัยชุมพลชนะสงคราม จึงต้องย้ายมาที่ใต้ถุนอาคารใหม่ โรงเรียนอนุบาลวัดชัยชุมพลชนะสงครามแทน เมื่อกระผมอาตมภาพไปถึงปรากฏว่าปลัดโย พระปลัดรัชชานนท์ติขปัญโย ฝ่ายพิธีการประจำวัดชัยชุมพลชนะสงครามพระอารามหลวง เดินตาตี่มาจัดสถานที่ เนื่องเพราะว่าเมื่อวานนี้งานด่วนก็คือจัดสถานที่ถวายน้ำสงพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง แล้วยังต่อด้วยการเตรียมงานทอดกฐินตกค้างให้กับวัดที่ขาดการจองกฐินของจังหวัดกาญจนบุรีอีก จึงไม่ได้หลับไม่ได้นอน ยังดีที่กระผมอาตมภาพเองหลับมาบ้างแล้ว เมื่อบรรดาผู้เข้าสอบนักธรรมชั้นโทชั้นเอกสนามหลวงมาถึงก็เริ่มลงทะเบียนเข้ารับการอบรม บรรดาเพื่อนพระสังฆาธิการมาก็ทักทายเป็นการใหญ่ ว่าเมื่อคืนตอนหัวค่ำยังส่งรูปจากประเทศภูฏานมาให้ดู ทำไมตอนนี้มานั่งอยู่ที่นี่แล้ว กระผมอาตมภาพก็ได้แต่นึกในใจว่าตรงนี้เป็นหน้าที่ ในเมื่อเป็นหน้าที่เราก็ต้องทำตามหน้าที่ให้ดีที่สุด แล้วเข้าไปถวายปัจจัยสนับสนุนงานอบรมก่อนสอบแก่ด็อกเตอร์พระเทพปริยัติโสพลเจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรีเป็นจำนวน สามหมื่น บาท เป็นการถวายในนามส่วนตัว เนื่องเพราะว่าในส่วนของคณะสงฆ์อำเภอทองผาภูมินั้นกระผมอาตมภาพได้ให้พระมหาภัทธิตาจาโร เลขานุการเจ้าอาวาสวัดท่าขนุนทำการโอนไปให้แล้ว เมื่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพปริยัติโสพลด็อกเตอร์ทำพิธีเปิดและให้โอวาทแล้ว ก็ต่อด้วยด็อกเตอร์พระมหาวิสูตรวิสุทธิปัญโยปริญญธรรมเก้าประโยค รองเจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรีวัดเทวสังฆารามพระอารามหลวง จากนั้นก็ถึงคิวที่กระผมอาตมภาพต้องขึ้นไปให้โอวาทแก่ผู้เข้ารับการอบรมก่อนสอบ กระผมอาตมภาพบอกกับทุกคนสั้นๆว่า ในเมื่อขาดการเตรียมตัวก็ต้องรู้จักวิธีมูกันบ้าง แล้วก็มอบพระคาถาไปให้ ก็คือพระคาถาสุนทรีวาณี หรือนางฟ้าผู้พิทักษ์พระไตรปิฎก ซึ่งบรรดานักเรียนสายบาลีภาวนากันเป็นประจำ มีความเชื่อว่าถ้าทำพระคาถานี้ขึ้น จะสามารถสอบปริญญาธรรมเก้าประโยคได้อย่างแน่นอน พระคาถามีว่ามุนินทวัฒนัมพุชะ คัพภะสัมภวสุนทรี ปานินังสรณังวานี มยหังปินะยัตตังมนัง ซึ่งปัจจุบันนี้บุคคลที่เป็นที่รู้จักในคณะสงฆ์และใช้พระคาถานี้อยู่เป็นประจำ ก็คือท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี เจ้าคณะใหญ่หนกลางวัดไตรมิตรวิทยารามนั่นเอง หรือใครจะใช้พระคาถาเสริมปัญญาของโบราณ ก็ให้ภาวนาว่าปัญญาเศรษฐังปัญญาพลังปัญญาปาสาธิโกปัญโยภาโส ปัญญาปัจโชโตปัญญาระตนังภูริปัญโยมหายานังสัมปติฉามิก็ได้ หรือถ้าทุกท่านรู้สึกว่ายาวเกินไปก็ใช้พระคาถาตาทิพย์ หรือที่ลูกศิษย์สายวัดท่าทรงเรียกว่าคาถาท่านปู่พระอินทร์ ก็ว่าสหัสเนตโตเทวินโททิพจักขุงวิโสทายิ โดยก่อนทำข้อสอบให้คว่ำกระดาษคำถามลง หลับตานึกขอบารมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พรหมเทวดาครูบาอาจารย์ทั้งหมด มีท่านปู่พระอินทร์เป็นที่สุด ขอให้ทำข้อสอบนี้ได้ถูกต้องและถูกใจกรรมการผู้ตรวจด้วย หลังจากนั้นก็ภาวนาพระคาถานี้สามจบ ถ้าเปิดขึ้นมาอ่านปัญหาแล้วยังคิดว่าทำไม่ได้ทั้งหมด ก็ให้คว่ำกระดาษลงภาวนาอีกเจ็ดจบ หลังจากนั้นความรู้สึกของตนเองบอกว่าให้ทำอย่างไรก็ทำอย่างนั้น ซึ่งกระผมอาตมภาพตอนสอบนักธรรมชั้นเอกสนามหลวง ได้ป่วยเป็นมาลาเรียขึ้นสมอง จนกระทั่งแทบไม่มีเรี่ยวแรงจะเดิน ไม่สามารถที่จะอ่านหนังสือได้ แต่ในเมื่อลงชื่อขอสอบไปแล้วจึงต้องใช้พระคาถาท่านปู่พระอินทร์นี้ แต่ว่าท่านเติมพระคาถามาให้ด้วย กลายเป็นสหัสเนตโตเทวินโททิพจักขุงวิโสทายิ อิกะวิติพุทธสังมิโลกวิทู เมื่อกระผมอาตมภาพทำข้อสอบไปแล้ว ด้วยความที่ตนเองเป็นคนจำแม่น จึงมาเปิดตำราดูว่าเราตอบถูกหรือเปล่า ปรากฏว่าตอบได้ตรงทุกคำเหมือนกับเปิดตำราลอกเอาเลยทีเดียว ซึ่งถ้าโดนจับทุจริตก็ไม่ทราบจะแก้ตัวอย่างไรเหมือนกัน เพราะว่าถ้าคุณไม่ได้ลอกตำราแล้วทำไมเขียนตรงทุกคำแบบนี้ เมื่อสอนวิธีมูให้กับทุกคนแล้วกระผมอาตมภาพก็บอกตรงๆกับทุกคนว่า ขออนุญาตลาไปนอน ทำเอาบรรดาผู้เข้าสอบหัวเราะไปตามๆกัน หลังจากนั้นจึงได้กราบขอตัวจากบรรดา พระสังฆาธิการเจ้าคณะปกครองทั้งหลายที่มาร่วมงาน เดินทางกลับไปฝากท้องที่วัดท่ามะขาม แล้วก็นอนสลบสลายสมกับความตั้งใจของตนเอง สำหรับวันนี้ก็ขอเรียนถวายพระภิกษุสามเณรของเราและบอกกล่าวแก่ญาติโยมแต่เพียงเท่านี้